หวัดดีจ้า อันนี้เดี๋ยวแม่หม่องจะมารีวิวเนาะเป็นรีวิวงานชิ้นหลังนะคะ เป็นลูกไม้ชิ้นหลังเนาะเราก็จะตัดช่อออกจากที่เป็นผืนจังซี่เนาะค่ะ มันก็จะมีลายๆจังซี่ให้เราเลือกลายเอานะ ให้เราเลือกลายเอาแล้วเราก็ต้องการให้มันเป็นลายหม่องใดเนาะนี่จ้ะ อันเนี้ยก็จะเป็นช่อที่เราเลือกมานะคะ จากผืนใหญ่แบบนี้เนาะ จากผืนใหญ่แบบนี้เนี่ยมันก็จะเป็นลายเหมือนตัวนี้นะจ๊ะเราเลือกเอาแล้วเราตัดออก ตัดออกปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้ความกว้างแค่นี้ จากนี้มาถึงนี่เท่านั้นนะคะจากนี้ความกว้างของมันเราก็เอามาวางปุ๊บ เสร็จแล้วตรงนี้มันก็จะว่างๆอยู่เนาะเราก็หาลูกไม้มาใส่เห็นบ่คะให้มันเต็ม มันเต็มเราก็หาจากแถวนี้แหละจ้ะตรงที่มันบ่เป็นช่อเนาะเราก็เอามาวางเลย สมมติว่าตรงนี้มันบ่เป็นช่อเราเอามาวางปุ๊บ วางปุ๊บเนี่ยเลื่อยขึ้นไปเนี่ยเพราะว่าเราตัดเป็นช่อนะจ๊ะแถวนี้แถวนี้เนาะกลมแถวเนี่ยเขาก็จะลูกไม้ตัวเนี้ยเขาจะมาบ่ถึงก็จะถึงประมาณเนี่ยตรงเนี้ยมันก็จะเป็นว่างๆอยู่เนาะมันก็จะเป็นอันลายลูกไม้ที่เป็นผ้าซีทูที่เขาต่อไว้นะถ้าเกิดเขาบ่เก็บตรงเนี้ยมันก็จะเป็นห้อยขาดเป็นบ่ล่ะทีนี้เขาก็เอาลูกไม้เนี่ยมาเชื่อมนะคะนี่เห็นห้อยเชื่อมบ่นี่คือลูกไม้ที่เขาเชื่อม ใส่เข็มสอยนะตัวนี้แม่หม่องใส่เอ็นเด้อจ้ะแนมก็จะบ่เห็นเนาะแนมบ่เห็นดอกแม่หม่องน้ำตาพอดีแล้วตาหยีเบิดเอาโลดนี่นะเขาก็จะเชื่อมเนี่ยนี่คือห้อยเชื่อมของเขานะให้อีกเอาคืนจะเตียงนี่จ้ะนี่คือห้อยเชื่อมของเขาเนี่ยตรงเนี้ยคือห้อยเชื่อมนะแม่หม่องก็คอยสอยเอาสอยเก็บงานเหมือนคลิปที่แล้วที่เฮ็ดให้เบิ่งนั่นจ้ะก็จะเป็นแบบนี้เนี่ยก็จะเนียนแบบนี้เลยก็จะเฮ็ดแบบนี้ทั้งสองข้างเนาะด้านหลังกลางหลังตรงเนี้ยเขาก็จะเข้าซิปเนี่ยมันก็จะเหลือน้อยๆก็เอาโลดเนี่ยมันก็ตรงเนี้ยคือตะเข็บกลางหลังเนาะแถวนี้เขาก็จะได้ตัดทิ้งไปเขาก็จะมีผ้าอยู่แค่นี้เนาะที่เหลือตรงนี้เขาก็จะเข้าข้อไปนะก็จะประมาณนี้ก็บ่ยากเด้แต่ว่าก็บ่ง่ายมันต้องใช้เวลาเท่านั้นแหละมันไม่ได้ยากแต่ว่ามันต้องใช้เวลามันแลกมาด้วยเวลาเนาะงานพวกนี้นะคะอย่างอันนี้แม่หวังทำสองคนเนี่ยวันที่สองแล้วนะทำสองคนเนี่ยวันที่สองแล้วโอเคเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมายังไงเนาะคอยติดตามไว้แล้วกันนะคะ